ผมทำข่าวเองอะไรนะ เนี่ยมันต้องหาข่าวเลยผมทำข่าวเอง ข่าวฟู้ดแพนด้าล่าสุดเห็นไหม ไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าเราต้องดึงขึ้นเอง เดี๋ยวเขาจะบอกให้ไหม ดูดิ search ได้ ผมเห็นอยู่ เห็นทุกสื่อเขากำลังทำอยู่อะคุณ แต่ถามว่าผมทำไหม ผมก็ยังทำอยู่แหละ นี่ไงคุณให้ผมอ่านใช่ไหม อ่านได้นะ เดี๋ยวนะ ฟู้ดแพนด้าประกาศยุติการในไทยตั้งแต่ 23 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไปชี้สภาพตลาดไม่สอดคล้องกับกลยุทธ์ระยะยาว เมื่อวันที่ 23 เมษายน เพจฟู้ดแพนด้าออกมาประกาศสำคัญ ฟู้ดแพนด้าประเทศไทยนะครับ โอ้โห นี่เราต้อง search ผ่านเพจฟู้ดแพนด้าประเทศไทย เน็ตเด้อ เน็ตเด้อ เน็ตเอ้ย เน็ตช้าๆ แน่ ช้าบ่ได้เด้ นี่เด้ เพจไปอยู่ไสเนาะ โอ้ เห็นแล้ว <laughs> กำลังเข้าระบบอยู่ แต่ว่าเน็ตมันไม่ดี ต้องเดินหาอีก หมุนติ้วติ้วติ้ว มันจะได้ทำบ่นอเขา เฮ้ย ต้องหาวันนอนอีก นี่ไงฟู้ดแพนด้า นี่ผมจะอ่านตามนี้นะครับ ขอขอบคุณเพจฟู้ดแพนด้าประเทศไทยนะครับผมนะครับ www.foodpanda.co.th นะผม Order food online or via app from the best restaurant นะผมนะครับ from all 77 provinces across Thailand นะผมนะครับ with a very เฟซ Official Page นะผมนะครับ ผู้จัดจำหน่ายบริการอาหารผมนะ Food Panda ประเทศไทย Food Panda Thailand นะผมขอแจ้งยุติการให้บริการแอปพลิเคชัน Food Panda มีผลตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ขับเคลื่อนธุรกิจร่วมจัดส่งความสุข ผ่านทุกๆออเดอร์ให้แก่ลูกค้าทุกท่านในประเทศไทย เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ลูกค้าที่รักยิ่งของเราจะได้รับบริการที่ยิ่งของเราและได้รับการสนับสนุนที่ดีมาโดยตลอดจากร้านค้าพาร์ทเนอร์และไรเดอร์ครับผมทุกท่านที่ร่วมเป็นผู้ขับเคลื่อนความสำเร็จที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากสภาพตลาดในปัจจุบันไม่สอดคล้องกับกลยุทธ์ระยะยาวของ Food Panda อีกต่อไป เรามีความเสียใจอย่างยิ่งที่มีการเดินทางของเราต้องสิ้นสุดลง และเราขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เชื่อมั่นใน Food Panda เสมอมาขอแสดงความนับถือ Food Panda ประเทศไทยนะผมนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมผมเอานี่ขึ้นให้ด้วย เป็นคลิปนะ